วันนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ เราจะพาทุกท่านมาพบกับห้องพักที่เรียกว่า Sleep Box นะคะ สำหรับท่านที่เดินทางแล้วก็รู้สึกอยากพักผ่อนในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่ไม่อยากจะนอน อยู่ที่เก้าอี้หรือต้องนั่งรออยู่นะคะ เราก็เลยมาให้ชมบรรยากาศของห้องพักที่เรียกว่า Sleep Box ในเครือ Miracle อันนี้เป็นบรรยากาศภายในห้องค่ะ ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรนะคะ พอเข้ามาในห้องปุ๊บก็จะเจอกับ นี่เลยค่ะ เตียงนอนนะคะ มีน้ำไว้ให้2ขวด อันนี้เป็น บริเวณเตียงนอนนะคะ พอเปิดหน้าต่างออกไปก็จะติดกับ ริมถนนวิภาวดีรังสิตแบบนี้ค่ะ นะคะ ส่วนห้องน้ำค่ะ มีอะไรให้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ในห้องน้ำนะคะ นี่ก็มี ของใช้ในห้องน้ำทั่วๆไปค่ะ มีฝักบัวอาบน้ำนะคะ ก็สำหรับไว้มา นี่ปรับได้นะคะ ราคาอยู่ที่ชั่วโมงละ500บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่านอนหลายชั่วโมงนะคะ ก็จะมีราคาเหมาด้วย ปกติแล้วราคาชั่วโมงละ500 ถ้า10ชั่วโมงก็5,000 แต่ว่าเขาจะมีส่วนลดให้คือเหมาแบบ10ชั่วโมง 2,700 บาท และบางครั้งก็อาจจะมีส่วนลดมากกว่านั้นได้ โดยเราจะต้องเข้าไปจองที่หน้าเว็บไซต์ค่ะ ของ Sleep Box นะคะ by Miracle ซึ่งจะได้ราคาพิเศษค่ะ ก็ลองดูค่ะ สำหรับท่านที่ไม่อยากต้องเดินทาง ไม่ต้องการเดินทางออกไปนอกสนามบิน ต่อเครื่องนะคะ มาพักผ่อนได้ง่ายๆที่นี่ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ